โอเคอ่ะวันนี้อาต้น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดลองอะไรบางอย่าง
ครับ
นะเราเคยได้ยินทฤษฎีทางไฟฟ้าเนาะ
ครับ
ที่เขาบอกว่าเวลาต่อแบตเตอรี่ 12 โวลต์เนี่ย
ครับ
อนุกรมกัน
ครับ
มันจะได้
อนุกรมกันจะได้โวลต์เพิ่มครับ
แอมป์
แอมป์เท่าเดิม
ถูกต้อง
ครับ
ถ้าเราเอามันมาขนานกัน
ครับ
มันจะเป็นไง
เราเราจะได้โวลต์เท่าเดิม แต่แอมป์เพิ่มขึ้น
อ่า
อ่า
นะ
ครับ
คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาลองกับแบตลิเธียมคู่นี้นะ
ครับ
คู่นี้ คราวนี้ไอแบตเตอรี่ลิเธียมของเราเนี่ยก็คือ 22 แอมป์
ครับ
22 แอมป์เห็นไหม
ยี่สิบสองแอมป์
อ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับ
อ่าเข้ามาใกล้ๆเลยไม่ต้องอ่า 22 แอมป์
อ่าครับ
อ่ายี่สิบ
นะ
ครับ
สองแอมป์ครับอ่าฮะ
อ่า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราขนานกันเนี่ยแปลว่ามันจะได้ 44 แอมป์
สี่สิบสี่แอมป์สิบสองโวลต์
ถูกไหม
อ่าครับ
อ่าแต่คราวนี้แอมป์เนี่ยมันเป็นแอมป์ต่อชั่วโมง
ครับ
ครับ
ถ้าเราอยากรู้ว่ามันได้ 44 แอมป์จริงหรือเปล่าเนี่ย
ครับ
มันต้องไปทดทดสอบการคายประจุมันถึงจะรู้นะแต่วันนี้เราจะเปลี่ยนการเอ่อตรวจตรวจเช็คหรือว่าทดสอบเนี่ยด้วยการวัดเป็นค่า
ครับ ครับ ครับ
CCA แทน
อ๋อครับ
นะตัวอย่างเช่น สมมุติว่า e 12โวลต์ก้อนเนี้ยมันมีค่า CCA สักพันสอง
พันสอง
ก้อนนี้ก็พันสองถ้าขนานกันมันจะเป็น 2,400ไหม
อ่า มันก็ มันต้องเพิ่ม อ่าใช่
อ่าถูกไหมถูกไหม
เพราะแอมป์มันเพิ่ม อ่าครับ
อ่า
อ๋อ โอเค อ๋อ เข้าใจแล้ว อ่า ใช่เพราะเราต้อง
เออ
ถ้าไปทำแบบทดลองแบบจริงๆอะมันต้องทำการคลายประจุอันนั้นมันจะหลายขั้นตอนนานหน่อย
ใช่นานมาก
ใช่ อ๋อ เราก็เลยรวบให้แบบเนี้ย
วัดเป็น CCA แทน
เว็บ CCA ถ้ามันเพิ่มจริง CCA ต้องเพิ่ม
อ่า
อ่าใช่อืม
ถูกไหม
ใช่ครับ
เรามาดูกันเบื้องต้น
อ่า
เดี๋ยววัดแบตเตอรี่ให้ดูก่อนนะว่า
ครับ
12 โวลต์ แต่ละก้อนนี่ 12 โวลต์นะ
ครับ
อ่า
อันนี้ก้อนนี้ 12 ไหม
ครับ
สิบสามจุด
สาม
13
ศูนย์
อ่า
เออมันแรงไง
แปดเลยครับ
ใช่ครับ
ลิเธียมมันแรงไง
อ่า
อือฮึ
มันแรงอยู่แล้ว
แรงมันแรง
มา
โวลต์นะครับอีกอันหนึ่งนะครับ
ตัวต่อไป
อ่า
เอ้ยเข้ากันเลย
สิบสามอืมครับผม
อ่า
เป๊ะอ่ะไป
สิบสามครับ
ครับ
ต่อไปอะขอเครื่องวัดซีหน่อยแอตต้น
เครื่องวัด CCA ครับ
มาเดี๋ยววัดทีละอัน ช่วยจำค่าด้วยนะ
ครับ
ตาผมไม่ดีนะแอตต้นกดไป
ครับ
เดี๋ยวเออขอไขน็อตก่อน เพราะว่าพวกเนี้ยคือถ้าเราไม่ไขไขน็อตเข้าไปอะค่ามันจะเพี้ยน
มีผล
มีผลเลยนะ
ใช่ ลองกันมาแล้ว
เออลองกันมาแล้วนะเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะลองค่าพวกเนี้ย
ครับ
ก็ไขเข้าไป
ครับ
นิดนึง ไม่ต้องแน่นมากก็ได้ พอประมาณ
มีผล มีผล
อ่าฮะอ่า
ถ้าไม่แน่นก็มีผลใช่ไหมครับ
ใช่ครับการเดินของกระแสไฟตรงขั้วไฟมันไม่ดี
ครับ ครับ
อืม
ป้ายบวก
อ่าเสียบเครื่อง
ป้ายลบ
ลบ
อ่าไอ้ต้นกดเลย โอเคอย่างเดียว
ครับ โอเค
โอเคอย่างเดียว
โอเค โอเค
โอเคอย่างเดียว
โอเค
โอไปเลย
อ่ะ CCA
อ่า CCA ครับ
นี่
เราเซ็ตไว้ห้าร้อย
ตั้งไว้ห้าร้อยแล้วกันนะอ่ะ
อ่ะไป
อืม
ไป รอแป๊บหนึ่ง
เอาชัดๆนะ เท่าไหร่
โอ
หนึ่งพัน้สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง CCA
โอ้แแม่เจ้
โอ
นะครับโวล
้
า
ต์นี่นะฮะ
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นเต็มอ่า
โอ
อ่
้
กูดไป
า ต่อไปก้อนนี้ดูซิ
ต่อไป เท่ากับหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง
อ่า ช่วยจำด้วยนะ
ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง
หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสองครับผม
เออ อาจจะตีกลมๆมันสี่ก็ได้อะเนาะจำง่ายๆ
อ่าพันสี่
ครับ
ครับ
ดูซิ มา ตัวนี้ต่อ
พันสี่พันสี่
ตัวต่อไปอ่ะลบ
อ่ะบวก
บวก
อ่ะ เชื่อมเครื่องติดแล้วนะครับ
ครับ
ครับ
TCA USA นะครับ ตั้งที่ห้าร้อย
ไป ลองดูสิ
เท่าไหร่
อันนี้หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด
อ่า นี่อ่อนกว่าหน่อยนึง
อ่อนกว่านิดนึง
อือฮึครับ
เอาแปลว่าถ้าถ้ารวมกันมันก็ต้องมีสองพันกว่าแหละ
สองพันกว่า
อือฮึ
อ่ะจำกลมๆไว้สองพันกว่าแล้วกัน
ใช่ไหม ถ้าถ้าขนานกันมันจะต้องได้สองพันกว่าเนาะ
ครับประมาณสองพัน
แต่ถ้าอนุกรมกันเนี่ยมันจะได้เท่าเดิม
กว่า
ครับ
แต่วนขึ้นผมจะเริ่มจากอนุกรมก่อนนะ
ครับ
อ่าฮะ
อ่า ตามทฤษฎีก็คือโวลต์เพิ่ม
วนเพิ่ม
แต่แอมป์ไม่เพิ่ม
ครับ
ถูกไหมอืม
ครับ
ผมตั้งไว้นี้ก่อน
ตอนนี้เราต่อไว้แบบ
เจ้า
12 โวลต์
12 โวลต์ แต่เดี๋ยวจะเอาตัวนี้เชื่อมเข้ากันเป็น
เชื่อมกัน
24
เป็นยี่สิบสี่
ครับ
โอเคไหมผมจะเริ่มจากคลายตัวนี้ก่อน
ครับ อันนี้ต้องทำอย่างระมัดระวังนิดนึงนะครับ
อ่าฮะ
เพราะว่าถ้าโดนกันก็ช็อตเหมือนกันนะ
บึมบัมเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าเราต่อกันเรียบร้อยแล้ว
อืม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม ต้องระวังนิดนึงนะครับ
ต้อง ระวังนิดนึงนะครับ แต่อันนี้เราไม่ต้องระวังเพราะเราเชี่ยวชาญ
เฮ้ย เราเชี่ยวชาญ
หยอกเล่นหยอกเล่นนะครับ ต้องระวังนิดนึง
สิบสองโวลต์ก็ เปี้ยเปี้ยยี่สิบสี่โวลต์ก็
ปึ๊บ
แปะเจ็ดสิบสองโวลต์ล่ะ
อืม
ตุ้ม
โอ้โหแม่ระเบิดเลยนะน่ะ
คนดูอาจจะงงไหมครับ แบบว่าสมมติแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยทำไมส่วนใหญ่ถึงจะมีประกอบกันสี่ก้อนติดกัน
ว่า
แล้วก้อนหนึ่งเนี่ยครับจะมีแค่สามจุดสองโวลต์อะไรเงี้ยครับ
เอาอ๋อ
อืม
ต่อโวลต์นะครับ
อ่ะต้น
เราเราก็มารวมกันไง
อ่าฮะ
อืม
ใช่
รวมกัน
เอามาบวกกันสี่ก้อนใช่ไหมครับ
รวมกัน บวกลบ บวกลบ
อ่าฮะ
บวกลบ บวกลบ เข้ากัน
อืม เดี๋ยวเวลาจะขนาน
อ่า
ครับ
เราจะเราเราจะอนุกรมกันก็จะเป็นลบบวกถูกไหม
ครับ
อ่าเพราะนั้นเราจะขึ้นต้นตรงนี้ไว้ตรงนี้
อ๋อต้องสลับฝั่ง
ใช่แล้ว
อืม
มันจะได้ต่อพอดีกันไง
บวกลบอ๋อฝั่งนี้
เออ
โอเค
เมื่อกี้ถามอะไรเลยตอบตอบเขาไปยังเนี่ย
อย่า
เขาถามอะไร
ยังครับ
อ๋อคำถามของแอดเย็นน่ะเขาเขาสงสัยจะอยากจะอธิบายท่านผู้ชมว่า
น้องเย็นเออเย็นเขาว่าอะไร ว่า ว่า
ทำไมลิเธียมมันถึงมีแบตเตอรี่สี่ก้อน
อ๋
ครับ
ครับ
อ
ก็แต่ละก้อนมันมีสามจุดสามโวลต์สามจุดสองโวลต์แล้วแต่นะครับ
อ่าฮะ
อืม
ครับ
ก็เอามาเอามา
ประกอบกัน
เอามาอนุกรมกันเหมือนกันนะครับมันจะก็จะได้สิบสองโวลต์
อืม
อืม
ครับ
อืม ก็สามจุดสองคูณสี่เนาะ
ใช่ครับ
อืมก็เลยมาเป็นสิบสองโวลต์ก็
ใช่
ใช่ครับ
คือมาตรฐาน
มันก็
ก็ตามทฤษฎีที่บอก
แบตเตอรี่
ใช่มันก็
ไงที่ไอ้ต้นบอกคืออนุกรมการเพิ่มโวลต์
ใช่ ใช่ครับ
อ่า ครับ
อ่า
มันก็จะไปอยู่ในทฤษฎีที่เขาตั้งคำถามกันมานี่แหละครับ
อือฮึ
ก็คือชุดเนี้ยชุดเนี้ยชุดหนึ่งนะครับผม
อืม อืม
อันนี้เขาเรียกอนุกรม
อนุกรม
ครับ
ครับ
อืม คราวนี้ไอ้แบตเตอรี่ที่เรากำลังเล่นกันอยู่เนี่ยก็คือลิเธียมไอรอนฟอสเฟต
ครับ
นะหนึ่งเซลล์เนี่ยมันมันทำได้ 3.2 โวลต์นะ
ครับ
ครับ
แต่ลิเธียมเนี่ยมันจะมีหลายอันนะ มีลิเธียมไอออนลิเธียมนู่นนี่นั่น
ครับ
อืม
ถ้าลิเธียมไอออนเนี่ยมันก็จะได้ประมาณเอ่อ3.7อ่า
มันก็จะเยอะกว่าตัวนี้หน่อยนะครับ
อ่าใช่ครับ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับเคมี
ครับ
อ๋
เนาะของแต่ละแต่ละแต่ละลิเธียมชนิดมันมันไม่เท่ากัน
อ ครับ
ครับ
NMC ก็ 3.7 แบบเนี้ยอืม แต่ตัวที่เราเล่นอยู่เนี่ยเราใช้ประกอบอะไรบ้างไอ้ต้นงานเรา
โอ้งานมีทั้งรถสันดาปนะครับ แล้วก็รถไฟฟ้า แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์จักรยานไฟฟ้า มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
อือฮึ
นะครับแล้วก็เป็นแบตเตอรี่อ่าสำรองนะครับของรถไฟฟ้า
อืม
อย่างเช่นตัว Porsche Cayenne ที่เป็นปี 2022 20 อันนี้เราก็รับทำ
อืม
อือหือ
เรารับซ่อมเซลล์ข้างในนะครับ
ครับ
BYD Seal เราก็รับซ่อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Mini Cooper เราก็รับซ่อมนะครับผม
อืม
นะตัวนี้ก็คือข้างในเราเห็นเป็นกล่องข้างนอกเราเห็นเป็นตัวกล่องแบตเตอรี่นะครับ เหมือนกดตะกั่วเลยแต่ข้างในมันจะเป็นเซลล์แบตเตอรี่ลิเธียมแยกไว้เหมือนกันนะครับสี่ก้อน
ครับ อ่
อื
นะครับผม
า
ม
ครับผม
นะเราก็รับซ่อมตัวนั้นนะครับ
อืม
เรื่องราคาเนี่ยก็ต้องว่ากันตามหน้างานอีกทีหนึ่งอันนี้ก็ต้องขอแจ้งก่อนนะครับผม
อ่า ไอคลิปลิเธียมที่ที่เราใส่ดอลฟินนะต้น
ครับ
คนดูสองพันกว่าแล้วนะ
โอ้
โอ้ เยอะจัง
เออ
ครับ
คนมาดูเยอะมากเลย
ครับ
ใครอยากจ้างผมไปเหงื่อออกอย่างนั้นก็สั่งแบตนะครับ กลับมาผอมเลย
ครับ
เหงื่อนี่หยดติ๋งติ๋งติ๋งเลยคลิปนั้น
อ่ะ
นะฮะ
อันนี้คือต่อกันแบบอนุกรมเหรอครับ
อนุกรมแล้ว
ครับ
ใช่ไหม
นะครับ จับรวมกันเป็นแปดก้อนแล้ว
ใช่ครับ
ครับ
นะครับเมื่อกี้มันแยกอย่างละสี่ใช่ไหมล่ะ
อย่างละสี่
ใช่
อ่ะเดี๋ยววัดให้ดูนะ
ก็คือข้างละสิบสองโวลต์ ตอนนี้รวมกันเป็นยี่สิบสี่โวลต์
อ่าไม่ถึงกับปรับขึ้น
เนี่ยเดี๋ยวก่อนนะครับปรับปรับ
อ่าเพราะนี่มันวัดได้แค่ยี่สิบ
อ่าฮะครับ
นี่ยี่หกแล้ว
โอ้ยี่สิบหก
ยี่หก
จุดหนึ่งโอ้
อ่ะ คราวนี้ตามทฤษฎีก็คือ อนุกรมกันวนเพิ่มแล้ว
อ่า
ครับ
CCA มันต้องไม่เพิ่ม
อ่า CCA ต้องไม่เพิ่ม
อ่า
ก็ประมาณนะพันกว่า
พันพันกว่า
ดูซิพันเมื่อไหร่
ครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลอง
มันต้องระดับหลักพันอยู่แล้วฮะ
พันอ่า
เดี๋ยวเราลองดูกัน
อ่ารอดู อ่าอ่ะเดี๋ยวผมจับให้
ครับ ดูนะครับ
บาย โอเคอย่างเดียว
โอเคอย่างเดียว
โอเคไหมโอเค
test
อ่า
อะยี่ยี่สิบหกโวลต์นะครับ
เท่าไหร่ อ่า
ยี่สิบหกจุดสองสองโวลต์นะครับแล้วก็
ครับ
CCA อยู่พันเจ็ด
อ่าพันเจ็ดนะ
พันเจ็ด เพิ่มเพิ่มมานิดนึง
นิดนึง
ครับ
ใช่เพราะว่าตอนแยกเป็นสิบสองโวลต์อะมันอยู่พันสี่
อือฮึ
อ่า
ครับ
อ่าอ่า
อาจจะอาจจะเพิ่มเพราะโวลต์มันมันเพิ่มตาม
โอเค
ครับ
เพิ่มมันเพิ่มมา
ครับแต่ก็นิดนึงไม่ได้เยอะ
ใช่เพิ่มมาสองโวลต์
อ่า
ครับ
ครับ
อันนี้คืออนุกรมกัน
ครับ
นะครับก็คือวนเพิ่มแล้ว
ครับ
ครับ
CCA ก็นิดนึงนิดนึงมัน
นุ่งนิดนึงธรรมชาติใช่ทั่วไป
ใช่ โอเค
นะครับ
แต่ทีนี้ถ้าขนานกันมันจะต้องระดับ 2,000 กว่า
ใช่
ถูกไหม
มันต้องสองพันอัพ
เอาละ
อะ มาลองกัน
ต่อมาเราจะมาขนานกัน
ครับ
นะครับเราต้องถอดวงจรนี้ออก
การขนานนี่นะ
ครับเป็นไงครับ
ผมต้องบอกเลยนะว่า ตั้งแต่ผมทำงานมาเนี่ย
เป็นไงครับ
ผมยังไม่เคยขนาน
ไม่เคยขนาด มันเป็นยังไงจะเล่นมุก
ไม่ ไม่เคยทำ
อะไร
ไม่เคยทำจริงๆไม่มุก
กำลังนึกอยู่มันจะเล่นมุกอะไร
จริงๆอ่ะตอนทำงานเริ่มแรก ๆ เนี่ย
ครับ
คือที่ผมรู้ว่ามันต้องมันต้องเขาเรียกว่าอนุกรมกันอ่ะ
ครับ
เพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะ เครื่องชาร์จเราอ่ะ
อ่า
มันไม่พื้นที่จำกัดไงครับเฮียจำได้ไหมข้างหน้า
อ๋อ มาบ้านใช่ไหม
ใช่เราก็เลยต้องคอยคอยอนุกรมชาร์จกัน
อ่าฮะ
ก็เลยกลายเป็นเซียนเรื่องอนุกรมไป
อ
นี
ไม่ค่อยพลาด
่แล้วก็พลาด
ืม
ใช่
แล้วสมัยก่อนก็ใช้ตู้แบบหม้อแปลงใหญ่ๆนะ
ใช่
ชาร์จกัน
ชาร์จกัน เมื่อก่อนเมื่อก่อนทำงานจะจะช่วยกันเติมน้ำชาร์จไฟแบตเตอรี่นะครับสมัยก่อนก็เครื่องก็จะไม่ได้เยอะเหมือนตอนนี้นะครับ
อ่าฮะ ครับ
ใช่ก็จะมีแค่ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณสามเครื่อง
แล้วมันลุกยุคบุกเบิกของเรา
ใช่ครับ
อือหือ
สามเครื่องนะชาร์จกันใช่
อืมใช่ครับ ใช่
ก็จะดึงแบตเข้าดึงแบตออกอยู่ตลอดเวลา
อ่า
หมดอ่าไปชาร์จเสร็จก็ไป ชาร์จเสร็จก็ไปมันจะอยู่อย่างนี้ก็เลยชิน
เออ ชิน
ใช่ชินก็
ไอ้เครื่องไอ้เครื่องชาร์จพวกนั้นน่ะจำได้ไหม ข้อเสียของมันก็คือไอ้พวกชาร์จระบบที่ไม่มีเอ่อไมโครคอนโทรลเลอร์หรือว่าชิปอะไรพวกเนี้ยแบบไม่ใช่อัจฉริยะ
ครับ ครับ
ข้อเสียก็คือเวลาเราชาร์จแบบที่มันไฟหมดอะ
ครับ
เออเวลาเราชาร์จครั้งแรกมันจะไม่เข้านะ
ครับ
แล้วเราก็จะบิดบิด
บิด
บิดมันเยอะๆนะ
ใช่ครับ
อ่าพอบิดเยอะๆปุ๊บแล้วเราก็หันหลังให้มันไปนะสักแป๊บพอไฟมันเริ่มเข้านะมิเตอร์มันจะตี
ปื๊ด
ปุ๊บแป๊บเดียวเท่านั้นอะถ้าไม่มาดูมันนะ
อืม
บวม
บวมร้อนไหม
แบบบวมเหรอครับ
อ่าใช่ครับมันเป็นข้อเสียของเครื่องชาร์จแบบแบบเก่าที่เป็นหม้อแปลง
อืม
ครับ
นะแต่ถ้าเป็นเครื่องชาร์จระบบใหม่เนี่ยมันมีระบบจัดการกระแสแรงดันให้มันแบบสมดุลละ
ใช่ครับ
ไม่ค่อยไม่ค่อย
ไม่ค่อยอันตราย
อืมใช่
ครับ
แล้วมันก็ตัดไฟเองได้นะครับสมัยเนี้ยใช่
ถูกต้อง
ใช่ครับใช่
ไหม
ก็มีรุ่นที่ผมเข้ามาใครไม่รู้เอาแบตสำรองรถเบนซ์อ่ะ
อืม
เมื่อก่อนแบตสำรองรถเบนซ์เนี่ยมันยังไม่ค่อยมีเปลี่ยนเนาะ
อ่าฮะ
ก็ใครที่ได้มาเขาจะเก็บไว้ เพื่อเอาไว้สำรองไฟให้ลูกค้า
อืม อ่า
แล้วก็ชาร์จแล้วก็ลืมอย่างนี้แหละ
ครับ
บวมปิบเลย
บวมใช่ไหม
เชืองพวกนั้นก็ต้องคอย control มันนะฮะ
ใช่
ใช้ทิ้งไม่ได้
ใช่
ทิ้งไม่ได้เลยบวมแบตเสียเลยนะครับ
อ่าฮะ
ใช่เสียดายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพอเราเราพิสูจน์ทฤษฎีนี้เสร็จ
ครับ
นะ ก็จะมีอีกคำถามหนึ่งที่ที่ที่มีคนถามมา
ครับ
แล้วเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นเนี่ยการขนานเนี่ยมันเพิ่มแอมป์ใช่ไหม
ครับ
เออโวลต์ไม่เพิ่ม เขาถามมาว่าเอาถ้าทางนั้นถ้าเกิดว่าผมใช้เครื่องชาร์จ เครื่องชาร์จผมไม่แรงอ่ะ ชาร์จแบตไม่ค่อยเต็มสักทีเลย
ครับ
ผมเอาสองเครื่องมาขนานกันเนี่ยมันจะเพิ่มแอมป์ไหม เดี๋ยวจะได้รู้กันเตรียมไว้แล้วนะ
ครับ อื
ป้าบนี่ขนาดกันนี่ถอดออก
อันนี้ก็ต่อแบบขนานเนาะ
ใช่
ใช่ครับ
จะงงไหม
บวกบวกลบลบ
ต้องเรียงก่อน
นี่ บวกกับบวก ลบกับลบ
ลบ
อืม เดี๋ยวแยกแยกล่างออกมาก่อนไหมเดี๋ยวนะแยกล่างปึ๊บปึ๊บนี่สิบสองโวลต์
บวกกับ ปึ๊บ สิบสองโวลต์
นี่สิบสองโวลต์
ครับ
นี่ขั้วบวกของสิบสองโวลต์นี่ขั้วลบของสิบสองโวลต์
ครับ
อ่าฮะ
นี่ขั้วบวกของสิบสองโวลต์นี่ขั้วลบของสิบสองโวลต์
อ่าสลับกัน
ขนานกันก็คือบวกชนบวกลบชนลบ
อ๋อ
โอเคไหม อ่า
บวกชนบวก ลบชนลบ
อันนี้คือ
ใช่ครับ
เอ๊ะแล้วเวลาเอาไฟออกครับเฮีย
ก็วัดตรงกลางเลยนะครับ
ตรงกลางเนาะ
ตรงกลางใช่ตัวกลาง
เริ่มจะงง นี่แหละ
ก็
มีมึนเล็กๆนะครับ แต่ว่าถ้าถ้าเราเอาใช้สายพ่วงเราจะไม่งงนะเพราะคุณละสายใช่ไหม
อืม
เหมือนพ่วงแบตไงบวกกับบวกลบกับลบใช่ป่ะ
งง
โหนี่ถ้าคนแบบว่าดูไม่ดีก็เสี่ยงมากเลย
งงนะผมนั่งดูผมยังงงเลยเนี่ย
งงแล้วเหรอ งงไหมครับ
แต่ก็พอเข้าใจ
พอเข้าใจนะ
มันจะไม่ มันจะไม่เหมือนที่เราอนุกรมไง
อ่า
ถ้าอนุกรมจะเหลือขั้วบวกขั้วลบไว้ให้เราดูนะ
ครับ อ่า
ใช่
นี่ไม่ไม่รู้นะ
นี่เป็นขั้วบวกขั้วลบแล้วกันตัวยาวเนี่ย
ใช่ ครับ
สะพานไฟตัวยาวนี่เป็นบวกลบ
อือฮึ
เราก็เอาไฟออกคู่อย่างนี้ได้เลย
ใช่เนี่ยเดี๋ยวเรามิเตอร์วัดเลยใช่
อย่างนี้ ฝั่งไหนก็ได้
ครับ
ครับอ่ะต้นใจให้ผมหน่อยครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
นี่นะครับขั้วบวกกับขั้วลบ
โอเค
โอ้แต่ถ้าตอบ
ขั้วบวกกับบวกลบกับลบ
ถ้าตอบผิดก็เอาก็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 พลาดเหมือนกันนะเนี่ย
เขาบอกว่า
อ่าใช่
กับบละหึมบละหึม
ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวให้
อ่าวัดดูนะ
ดูมา
สิบสองโวลต์เด้อ
ครับมาได้เวลา
ถูกไหม
ครับ
อ่ะสิบสามไม่เป็นไรครับ เพราะว่าแบตมันมันบวกมาแบตบวกมันไอ้นี่ครับสิบสาม
แบตมันแรง โอเคไหม
อ่าสิบสามเป๊ะครับ
เป๊ะ
อ่า
ครับผมครับ
อะคราวนี้ต้นก็วัดตรงนี้เลยนี่บวกนี่ลบ
มา คราวเนี้ย คราวเนี้ยเราจะมาพิสูจน์กันว่า
ซีซีจะเพิ่ม ไหม
CCM CCM จะเพิ่มไหม
อือฮึ
อ่าถ้าทฤษฎี
อ่า ครับ
ที่เราเรียนรู้กันมาเป็น
ครับ
อืมครับ
จริงมันต้องเพิ่มเป็นระดับสองพันกว่า เอาละ
มา
แทนแทนแทน
พิสูจน์กัน
ไป ฮึส
ตั้งไว้ห้าร้อยแล้วกันเนาะ
อะป้า เครื่องนี้เครื่องใหม่ผมซื้อมาเล่นเดี๋ยวยังไม่ได้เล่นทุกฟังก์ชันเลยนะแต่ว่ามันวัดได้
โอ้ โวนอยู่ที่
โวลต์อยู่ที่สิบสามอ่ะ
อ๋อมีมีปิดไปด้วย
ครับ
โวลต์ไม่เพิ่ม
อ่าโวนสิบสามครับ
อุ้ยความต้านทานน้อยมากนะ
อ่า
แทบแบบ ถ้ามันอันนี้มันวัดเป็นสามหน่วยไง
โอ้โห
อ่า
ถ้าเป็นหน่วยเดียวก็แทบจะไม่มีเลย
อืมอืมไม่
อ่าฮะ
อ่ะมา
ถึงหน่วย
เป็นไง
สองพันแปด
โอ้
เย้
อ่าแส
แปลว่าทฤษฎีนี้เจ๋ง
อ่าแสดงว่า
นี่นะครับสองพันแปด
ทฤษฎีจริง
อ่า
ร้อยหกสิบหก CCA
อ่า
ก็น่าเป็นเหตุผ้ลว่าเวลาเราพ่วงแบตเตอรี่ครับ
โอ ครับ
พ่วงแบตรถเนาะ
ครับ
อาการที่มันจะทำให้คนสับสนในลูกค้าเราประจำนะไอ้ต้น
ครับ
เวลาซื้อแบตเตอรี่ไปแล้วแบตเตอรี่ใช้ไม่ได้
ครับ ครับ
สตาร์ทไม่ติด ด้วยเหตุอะไรก็ไม่รู้ล่ะ แต่เวลาเขาพ่วงแล้วพ่วงติด
อืม
ครับ
เขาก็จะบอกว่านี่ไงพ่วงติดเป็นเพราะแบตเตอรี่แต่บางครั้งมันไม่ใช่
ครับ ครับ
อืม
ครับ
นะครับ เหตุผลเพราะอะไร เพราะว่าการที่สมมุติว่ากรกรณีมันต้องอยู่ว่าอะไรเสียนะ
ครับ
อ่าการที่เขาต้องมาพ่วงเนี่ย
อืม
ถ้าแบตเตอรี่นั้นมันอ่อนจริง
ครับ
โอเคพ่วงก็ติดแต่
ครับ
ครับ
ถ้าแบตเตอรี่นั้นมันเต็มอยู่
ครับ
อ่าฮะ
อ่าลูกค้าบางคนก็ไม่มีเครื่องมือวัดหรอก มีปัญหาก็พ่วงเลยนะ
ครับ
อืม
ครับ
ถ้าแบตเตอรี่นั้นมันเต็ม แต่ปรากฏว่ามันเป็นเรื่องของไดชาร์จเฮ้ยไม่ใช่ไดสตาร์ท
ครับ ครับ แต่สตาร์ท
มันอืด
ใช่
อืม
พอเราพ่วงสองลูกมันก็เหมือนเพิ่มแอมป์ไงครับ
อ๋
ใช่
เนี่ย
อ
พลังมันเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า
ใช่ครับ
มันก็เลยสตาร์ทติด
อ๋อ อ่า
อ่าบางทีเนี่ยบางคนวิเคราะห์พลาดตรงนี้ก็เยอะ
ฮะ
ครับ
ครับโอ้
นะครับฟังเสียงมันอึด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 อุ้ยแบตเสื่อม
อ่า
อ่าฮะ
แบตไม่มีแรง
พ่วงสิ
ครับ
พ่วงซิจึง
อ่า
อ่า
อือฮึทีเดียวติด
อย่างเงี้ย
โทรมาฉัน
คือมันยังสรุปไม่ได้นะแบบเนี้ยคุณ
ใช่ใช่
ฉันพ่วง
ต้องพิสูจน์ให้
ฉันพ่วงแล้วมันก็ติด
อ่าแบตคุณเสีย
อ่าใช่ครับแต่นี่แบตใช่
เนี่ยพ่วงแล้วติดเลย
ครับ
แต่อย่าลืมว่าไฟมันมันมันขนานกันเข้าไปไง
อือ
อืม
ใช่ตัวแอมมันเพิ่มมันก็ทำให้ไอ้ได
ฮึ
CCA มันก็เพิ่มเหมือนกัน
สตาร์ทอ่าใช่ที่มันหนืดอ่ะ
อืม
อ่า
มันหนืดมันเหนื่อยมันหน่วง มันเพราะต่างๆนานาแหละ
อืม
พอมันโดนแรงกระตุ้นคูณสองเข้าไปมันก็ปั่น
สองพัน
อือ
ใช่ครับ
อืม
ฮึ
มันก็ทึ่งขึ้นมาเลย
สมมุติว่าอีแบตลูกนั้นอ่ะพัน CCA เนาะลูกแรกเนาะลูกอยู่รถ
ครับ ครับ
แต่คราวเนี้ย CCA พัน
พัน
สตาร์ทไม่ไหวเพราะไดมันอืด
อือ
ครับ
ไดมันต้องการพลังไฟเพิ่มขึ้นไง
ฮึ
ต้องการตัวฉุดมากกว่านี้
ครับ
เออ พอเราบวกไปอีกพันมันเป็นสองไง
ใช่
อืม
ครับ
มันถึง
มันก็เลยจึ้ง
จึง
โอเคไหม
อืมครับ
ครับ
อ่าอ่ะ ต่อไป
ครับ
นะ มาตอบคำถาม FC เรา
ครับ
ว่าถ้าขนานแบตเตอรี่กันแล้วเนี่ย แอมป์มันเพิ่ม ถ้าขนานการชาร์จล่ะแอมป์จะเพิ่มไหมอ่ะเดี๋ยวจะได้ดูกัน
ครับ อ่า
ผมจะเริ่มชาร์จทีละเครื่องก่อน โอเคไหมชาร์จทีละเครื่องก่อน
ขนาดการชาร์จ
เอ๊ะเท่ากับอย่างนี้เราก็ต้องเช็คว่า
คลิปแอมป์
คลิปแอม
ใช่แล้ว
เนาะเราก็ต้องเครื่องเดียวก่อน
เครื่องเดียวกัน
เพื่อดูว่ามันเข้าไปแอมใช่
มันเข้าไปกี่แอมป์ อืมปึ๊บอ่ะเครื่องนี้ทำงานแล้ว เครื่องนี้ทำงานแล้วนะ เครื่องนี้ยังไม่ทำนะ อ่า
อ่าครับผม
เอาเครื่องเดียวก่อนอ่ะเดี๋ยวให้ต้นวัดแอมป์มาดูที่ว่าแอมป์มันขึ้นไปเท่าไหร่มาจะดูให้
ครับ
ตอนนี้ต้นสายตาเขาไม่ค่อยดีนะ เขาคงต้องใส่แว่นเหมือนผมแล้วล่ะนะครับ อืมปาบเข้าไปอ่าเออมันเป็น AC ผมปรับผิด
ครับ
ผมต้องปรับเป็น DC นะ
ครับ
เป็น DC ก่อนนะ
อ่า
เซตศูนย์
ครับ
ไปปั๊บ
โอ้ย
ประมาณสองแอมป์เนาะ
สองแอม
ครับ
อ่า
ไม่เกินนี้อ่า
ในตอนนี้อ่าฮะครับผม
ประมาณ โอเค
สองแอมไม่เกินนี้นะครับสองแอม
เพราะฉะนั้นถ้าเราขนาน
ครับ
มันก็ต้องเป็นสี่
สี่
อ่า นี่
การขนาน
เครื่องหนึ่ง
อือฮึ
โอเคนะ
ครับ
ครับ
ขนานไป อืมมาดู
ครับ
เรามาลอง
ซิ
มา
วัดดู
จะเป็นสีไหมอะจับให้หน่อยนะระวังขั้วหลุดนะ
ครับ
พร้อม ไปนะ ฟึบ
อ่า
อ่าเป็นสี
ครับ เป็นสี่
แสดงว่า
ครับสี่จริง
ใช้ได้
ใช้ได้
แต่ว่าทฤษฎีนี้ก็เหมือนกัน
ทฤษฎีทั้งสองนี้เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นสมมุติว่า
ครับ
เอ้ยผมลองเร่งแอมป์ดูซิ
ครับ
เร่งตัวนี้ขึ้น
เรื่องตัวชาร์จโม
โหมด
อ่า ตัวชาร์จตอนนี้มันมันขึ้นอยู่กี่แอมป์อะ
สองแอมป์ครับ
สองนะ เอาไปหนึ่งทีหนึ่งทีขึ้นไหม
เป็นห้า อะนี้ก็ต้องเป็นสิบ
มันจะขึ้นไหมดูสิป้าโอ
อื้ ม
มาแล้ว
ครับ
เก้าจุดสี่นะครับ
เกือบสิบ
เกือบสิบ
เห็นไหม
ซ้อนแสง
ชัดไหม
ชัดไหม
สะท้อนแสงป่ะ
อ่า เห็นแล้วครับ
ครับ
อ่า
โอ้
โอเค
ลองดู
เพราะนั้น อันนี้ก็สมมุติว่าสมมุติเนาะใครที่แบบกำลังชาร์จแบตเตอรี่แล้วเครื่องชาร์จมันมันไม่แรง
ครับ ครับ
ถ้าคุณมีสองเครื่องคุณ
ก็ชาร์จเข้าไปเลย
ขนานกัน แต่มันมีเงื่อนไขอยู่อย่างหนึ่งนะ
ครับ
ไอ้ต้น
ครับ
อันนี้อันนี้ต้องต้องระวังนิดนึงนะครับในการขนาน
ครับ
ในการที่คุณจะเอาเครื่องชาร์จมาขนานกันเนี่ย
ครับ
ข้อสำคัญก็คือเครื่องชาร์จต้องเป็นรุ่นเดียวกัน โวลต์จะต้องเท่ากัน
อ๋อ ครับ
เพราะถ้าโวลต์ของเครื่องชาร์จไม่เท่ากัน
อืม
มันจะดึงกันเอง
มันดึงกันเอง อ่า ตัวแอมก็
มันจะเอาตัวที่มากกว่าจ่าย
อ่ามันจะดึงกันเอง
อ๋อ
อืม
นะ เพราะฉะนั้น
ครับ
ในการขนานเนี่ยจำเป็นมากๆ เครื่องชาร์จจะต้องเป็นรุ่นเดียวกัน
ครับ
ครับอ๋อ
สเปคเดียวกัน
ครับ
ก็ขึ้นชื่อว่าคำว่าขนานนะเนาะ
ใช่ครับ ถูกไหม
ครับ
ครับถูกครับ
โอเค
เพราะฉะนั้นแล้ว BB Battery ก็มีเครื่องชาร์จตัวนี้เหมือนกันนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้ว เอามา ขายของ
นี่เป็น B เป็นเครื่องชาร์จของ BB Battery นะครับ
ครับ
ตัวนี้นะครับ
โอ้ของ
จะมี
ชาร์จได้ทั้ง
โหมดอัตโนมัติง่าย
อ่า
ๆ นะครับสามารถคีบแล้วก็ทำงานได้เลยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งโหมดก็คือโหมดเขาเรียกว่ากระแสตรงแล้วกันนะครับ
อ่าฮะ
หรือโหมด supply ตัวนี้จะยิงกระแสตรงนะครับ
อ่า เอาไว้กระตุ้น
ใช่ไว้กระตุ้นสำหรับแบตเตอรี่ที่มันโวลต์ต่ำ
อ่า
อ่านะครับ
แล้วก็ชาร์จ 24 โวลต์ได้ด้วยนะ
ครับ
โอ้
อ่า ตัวแค่เนี้ยนะ auto detect นะ
ครับ
ครับ
ต่อเลยเจอ 24 โวลต์ต่อเลยเดี๋ยวมันชาร์จให้เอง
ต่อใช่ คีบเอง
โอ้
อ่า
นะครับผม
ใช่ ก็ถือว่าวันนี้ได้คำตอบกันแล้วนะครับ
ครับ
ว่าการอนุกรม
อนุกรม
โวลต์เพิ่ม
เพิ่ม
แอมป์ไม่เพิ่ม
ไม่เพิ่ม
การขนาน
ขนาน
แอมป์เพิ่ม
เพิ่มโวลต์ไม่เพิ่ม
โวลต์ไม่เพิ่ม การชาร์จขนาน
การชาร์จ ครับ
สามารถช่วยเพิ่มแอมป์ชาร์จได้
เพิ่ม อ่าได้
นะครับ
ครับ
ใช่ครับ
นะ อย่างตัวนี้มันมี 2 แอมป์
ครับ
5แอมป์10 แอมป์ถ้าผมให้เป็น
แอม
10 แอมป์ทั้งคู่ มันก็จะกลายเป็นชาร์จที่ 20 แอมป์เลย
ยี่สิบครับ
ถ้าอยากให้เขาเร็วๆนะ
ครับ
อ่างั้นวันนี้ก็ถือว่าได้ความรู้ไปครบถ้วนนะครับ
ครับ
คลิปหน้าเดี๋ยวถ้ามีคำถามจาก FC อะไรต้นก็ยิงมาให้ผมได้ถ้าผมมีเดี๋ยวผมจะเชิญชวนทีมงานเรามาทำคลิปดีๆแบบนี้อีก
ครับ ครับ ครับ
โอเคนะครับ
ครับ ได้ก็
ปิดให้หน่อย
ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หรือลูกค้าท่านใดนะครับที่มีคำถามหรืออยากใช้บริการของเรา
ครับ ครับ
นะครับ ติดต่อมาตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวจัดไว้ให้
ครับผม ครับ
งั้นคลิปนี้เราไปก่อน
ไปก่อนครับ
ครับสวัสดีครับ
ลุกดีๆนะครับ BB Battery แบตหมดกดสั่ง BB 0 8 7 9 0 8 4 5 2 8 ร้านเปิดทุกวันนะครับ